รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับซึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาพณท่านไมเคิลจอร์จดิซอมบรีเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยมีคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนำโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปิยัตกวีอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยให้การต้อนรับครับซึ่งในวันนั้นพระท่านได้กล่าวสุนทรพจน์เรื่องสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนารายละเอียดของกิจกรรมนั้นน่าสนใจครับซึ่งถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญของมหาวิทยาลัยครับรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมเลยครับ
As an American who has lived overseas and raised my family primarily abroad, I have been able to see my country more clearly and appreciate the freedoms enshrined in our Constitution.
ในฐานะอเมริกันชนคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ต่างแดนและสร้างครอบครัวในต่างประเทศ กระผมจึงมีโอกาสมองเห็นประเทศของตนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และซาบซึ้งในคุณค่าแห่งเสรีภาพที่เชิดชูอยู่ในรัฐธรรมนูญของเรา
One of the most important of these freedoms is the freedom of religion.
หนึ่งในเสรีภาพที่สำคัญที่สุดนั้นคือเสรีภาพในการนับถือศาสนา
Congress shall make no law respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof.
สภาคองเกรสห้ามออกกฎหมายยกย่องศาสนาใดศาสนาหนึ่งเป็นพิเศษ และห้ามจำกัดสิทธิในการนับถือศาสนาของประชาชน
Those are not my words, but the words of our founding fathers, written in seventeen eighty-nine as the First Amendment to the U S Constitution.
ข้อความนี้ไม่ใช่คำพูดของกระผมเอง หากแต่เป็นคำกล่าวของกลุ่มบิดาผู้ก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาของเรา ซึ่งเขียนขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสอง ในรัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่ง
At the very foundation of our republic, the founding fathers enshrined in our Constitution freedom of religion as a first principle in the same breath as freedom of speech, the freedom to peaceably assemble, and the freedom to petition our government for a redress of grievances.
กลุ่มบิดาผู้ก่อตั้งสหรัฐได้บัญญัติเสรีภาพในการนับถือศาสนาไว้ในรัฐธรรมนูญของเรา ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักการเบื้องต้นที่สำคัญ เฉกเช่นเดียวกับเสรีภาพในการพูด เสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบ และเสรีภาพในการร้องทุกข์ต่อรัฐบาล เพื่อจัดการเรื่องร้องทุกข์ ซึ่งเป็นรากฐานของสาธารณรัฐของเรา
The United States has stood for religious freedom from its founding and even before.
สหรัฐได้ยืนหยัดเพื่ออิสรภาพในการนับถือศาสนามานับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศ หรือแม้กระทั่งก่อนหน้านั้น
The first Americans came to the New World in the seventeenth century to be free to worship as their consciences dictated, escaping a European continent that at that time in its history was still dominated by establishment churches and prescribed religions.
ชาวอเมริกันกลุ่มแรกเดินทางมายังโลกใหม่ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด เพื่อแสวงหาเสรีภาพในการนับถือศาสนาหรือความเชื่อตามที่ตนศรัทธา โดยได้อพยพหนีมาจากทวีปยุโรป ซึ่งในเวลานั้นตามประวัติศาสตร์ อยู่ภายใต้อิทธิพลของคริสตจักรหรือศาสนาประจำชาติต่างๆ
The early faith of these first Americans, whom today we call Pilgrims, was the genesis for our belief in the freedom of religion, a belief that quickly grew to cover not only the many forms of Christianity, but also Islam and Judaism as early as the mid sixteen hundreds.
ศรัทธาความเชื่อในตอนต้นของอเมริกันชนกลุ่มแรกเหล่านี้ ซึ่งปัจจุบันเราเรียกพวกเขาว่าผู้จาริกแสวงบุญ ก่อให้เกิดลักษณะที่สืบทอดต่อๆกันมาในเรื่องความเชื่อในเสรีภาพของการนับถือศาสนา ความเชื่อนี้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งครอบคลุมไม่เฉพาะนิกายต่างๆของศาสนาคริสต์ แต่ยังรวมถึงศาสนาอิสลาม และศาสนายูดาห์อีกด้วย นับตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเจ็ด
With further waves of immigrants from around the world, the United States welcomed adherents of many other religions, including, of course, Buddhists, who began arriving in the eighteen twenties with the first Buddhist temple built in San Francisco in eighteen fifty-three.
จากการอพยพหลั่งไหลเข้ามาของคนกลุ่มต่างๆจากทั่วโลก สหรัฐได้ให้การต้อนรับผู้นับถือศาสนาอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งแน่นอนว่ามีชาวพุทธรวมอยู่ด้วย ชาวพุทธเหล่านี้เดินทางมาจากจีนมาถึงสหรัฐเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม โดยมีการสร้างวัดของศาสนาพุทธขึ้นเป็นครั้งแรกที่เมืองซานฟรานซิสโก เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก
My own ancestors were Huguenots, minority Protestants in Catholic France.
บรรพบุรุษของผมเป็นชาวอูเกอโน ซึ่งเป็นกลุ่มชาวโปรเตสแตนต์เพียงส่วนน้อยในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นประเทศแคทอลิก
My ancestors were persecuted for their faith and fled to Germany rather than convert to Catholicism at about the same time as the first pilgrims came to the American colonies.
บรรพบุรุษของกระผมถูกกลั่นแกล้งด้วยเหตุแห่งศรัทธาของพวกเขา พวกเขาจึงตัดสินใจหนีไปเยอรมนีแทนที่จะต้องเปลี่ยนไปนับถือนิกายแคทอลิก ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ผู้จาริกแสวงบุญกลุ่มแรกเดินทางไปยังอาณาจักรอาณานิคมอเมริกา
In the early nineteen hundreds, my ancestors then immigrated to the United States, weaving their own immigrant story into the canvas of American history.
ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ บรรพบุรุษของกระผมได้อพยพไปยังสหรัฐ การอพยพของพวกเขาเรียงร้อยเป็นเรื่องราวบนผืนผ้าแห่งประวัติศาสตร์อเมริกัน
Many of the new immigrants coming to the colonies were moving to the New World to establish communities of faith that were oppressed in their home countries.
ผู้อพยพใหม่จำนวนมากที่มายังอาณานิคม ต่างมุ่งหน้าไปยังโลกใหม่เพื่อก่อตั้งชุมชนความเชื่อต่างๆ ที่เคยถูกกดขี่ในประเทศบ้านเกิดของตน
Four of our first states, Rhode Island, Connecticut, New Jersey, and Pennsylvania, were specifically founded to protect religious freedom. Some were Catholics, Catholics escaping imposed Protestantism, some Protestants escaping imposed Catholicism, but all confident in their belief that they would be able to freely practice their religion in the land that would become the United States of America.
สี่รัฐแรกของเรา อันได้แก่รัฐโรดไอแลนด์ รัฐคอนเนคติคัต รัฐนิวเจอร์ซีย์ และรัฐเพนซิลเวเนีย จัดตั้งขึ้นเพื่อปกป้องเสรีภาพทางศาสนาเป็นการเฉพาะ บางคนเป็นชาวแคทอลิกที่หนีมาจากรัฐโปรเตสแตนต์ ในขณะที่บางคนเป็นชาวโปรเตสแตนต์ที่หนีมาจากรัฐแคทอลิก แต่ทุกคนต่างเชื่อมั่นในศรัทธาของตนว่าพวกเขาจะสามารถนับถือศาสนาของตนได้อย่างอิสระในดินแดนที่กลายมาเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา
It was this experience of religious liberty that encouraged our founding fathers to ensure that no religion would be given prefer- preference over any other, and that all people would be free to practice the religion of their choice or none at all.
ประสบการณ์แห่งอิสรภาพในการนับถือศาสนาในอดีตนี้ เป็นแรงสนับสนุนให้บิดาผู้ก่อตั้งสหรัฐของเราทำให้มั่นใจว่าจะไม่มีการยกย่องศาสนาใดศาสนาหนึ่งเป็นพิเศษเหนือศาสนาอื่น และประชาชนทุกคนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนาที่ตนเลือก หรือมีเสรีภาพที่จะไม่ต้องนับถือศาสนาใดๆเลยก็ได้เช่นกัน
Thomas Jefferson, the author of the American Declaration of Independence and our third president, perhaps captured this sentiment best when he said, "The subject of religion is a matter between every man and his maker, in which no other, and far less the public, has any right to intermeddle." Adding that, "It does me no injury for my neighbor to say there are twenty gods or no God."
โทมัส เจฟเฟอร์สัน ซึ่งเป็นผู้ร่างคำประกาศอิสรภาพสหรัฐอเมริกา และประธานาธิบดีคนที่สามแห่งสหรัฐ อาจเป็นผู้ที่ถ่ายทอดความลึกซึ้งละเอียดอ่อนในเรื่องนี้ได้ดีที่สุด โดยเขากล่าวว่าหัวข้อเรื่องศาสนาเป็นเรื่องระหว่างมนุษย์และผู้สร้างมนุษย์ ซึ่งไม่ว่าผู้ใดหรือกลุ่มใดย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาแทรกแซงได้ เขายังเสริมอีกว่าข้าพเจ้าไม่ได้ถูกพรากสิทธิ์ในการนับถือศาสนาแต่อย่างใด หากเพื่อนบ้านของข้าพเจ้าจะกล่าวว่ามีพระเจ้า ยี่สิบ องค์ หรือไม่มีพระเจ้าเลยก็ตาม
Thomas Paine, one of Jefferson's colleagues, explained why this was so necessary, writing, quote, "Spiritual freedom is the root of political liberty. As the union between spiritual freedom and political liberty seems nearly inseparable, it is our duty to defend both."
โทมัส เพน ซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมงานของเจฟเฟอร์สัน อธิบายว่าทำไมเรื่องนี้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเขียนไว้ว่า เสรีภาพทางจิตวิญญาณ เป็นรากฐานของเสรีภาพทางการเมือง เมื่อเสรีภาพทางจิตวิญญาณและเสรีภาพทางการเมือง เป็นสิ่งคู่กันที่แทบจะแยกออกจากกันไม่ได้ เราจึงมีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องเสรีภาพทั้งสองนี้
Since that time, Americans have continued to welcome people of all faiths to the United States to live and work side by side and to practice or not practice their faith.
นับตั้งแต่นั้นมา ชาวอเมริกันได้ให้การต้อนรับผู้คนจากทุกศรัทธาสู่สหรัฐอย่างต่อเนื่อง เพื่อมาอาศัยและทำงานเคียงข้างกัน และเพื่อนับถือหรือไม่ต้องนับถือศาสนาหรือความเชื่อใดๆ
Throughout our country's history, we have always strived to live up to this ideal. We have worked to protect all faiths, and today the United States is taking the lead to protect religious freedom throughout the world.
ตลอดประวัติศาสตร์ของสหรัฐ เราพยายามอยู่เสมอที่จะเจริญรอยตามอุดมคตินี้ เราได้ดำเนินการต่างๆ เพื่อปกป้องทุกศรัทธา และในวันนี้สหรัฐพร้อมเดินหน้านำความร่วมมือ เพื่อพิทักษ์เสรีภาพในการนับถือศาสนาทั่วโลก
We will continue to push for this freedom. We believe it is a fundamental right. We believe that by embracing freedom of religion, a country will go stronger and flourish.
เราจะยังคงผลักดันเสรีภาพนี้ต่อไป เราเชื่อว่าเสรีภาพนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน เราเชื่อว่าหากประเทศใดยอมรับเสรีภาพในการนับถือศาสนา ประเทศนั้นก็จะมั่นคงสถาพรยิ่งขึ้นสืบไป
By empowering people to pursue their own faith, countries like the United States and Thailand build foundations of tolerance and trust that benefit their societies. In such societies, interfaith cooperation flourishes, and religious communities contribute significantly to social welfare and serve as a moral compass of their nations.
ด้วยการอนุญาตให้ประชาชนสามารถนับถือศาสนาใดก็ได้ตามศรัทธาของตน ประเทศอย่างสหรัฐและไทยได้สร้างรากฐานแห่งการยอมรับความแตกต่างทางศาสนา และปลูกฝังความไว้เนื้อเชื่อใจที่ยังคุณประโยชน์ให้แก่สังคมของพวกเขา ในสังคมดังกล่าว ความร่วมมือระหว่างกลุ่มศรัทธาต่างๆ จะเจริญงอกงาม และศาสนากลุ่มต่างๆ จะมีส่วนช่วยส่งเสริมสวัสดิการทางสังคมอย่างมีนัยสำคัญ อีกทั้งเป็นเสมือนเข็มทิศแห่งคุณธรรม ที่จะช่วยนำทางประเทศชาติต่อไป
Thailand first welcomed Americans in the mid eighteen hundreds. These men and women of strong religious faith worked with their Thai brethren to establish medical institutions throughout the country, such as the McCormick Hospital, where the father of King Rama the Ninth, Prin Mahidol, treated patients after returning from his studies at Harvard Medical School.
ประเทศไทยได้ต้อนรับชาวอเมริกันเป็นครั้งแรก เมื่อกลางศตวรรษที่ สิบเก้า เหล่าบุรุษและสตรีผู้มีศรัทธาทางศาสนาอย่างแรงกล้านี้ ได้ทำงานร่วมกับพี่น้องชาวไทย เพื่อจัดตั้งสถาบันทางการแพทย์ทั่วประเทศ เช่น โรงพยาบาลแมคคอร์มิก ซึ่งเป็นสถานที่ที่สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล พระบรมราชชนก ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจรักษาผู้ป่วย หลังจากที่พระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยการแพทย์ฮาร์วาร์ด
They also built schools like Dara Academy, one of the first to educate girls in northern Thailand, as well as Payap University, which have trained a generation of Thai healthcare workers, lawyers, and yes, even clergy.
คนกลุ่มนี้ยังได้สร้างโรงเรียนอย่างเช่น โรงเรียนดาราวิทยาลัย ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนสตรีแห่งแรกทางภาคเหนือของไทย รวมถึงมหาวิทยาลัยพายัพ ซึ่งได้ให้การฝึกอบรมแก่บุคลากรทางการแพทย์ของไทย นักกฎหมาย และแม้กระทั่งนักบวชอีกด้วย
These were men and women of different faiths, drawn together by respect for religious freedom and the common call to improve people's lives in God's name.
บุรุษและสตรีเหล่านี้ซึ่งมาจากกลุ่มศรัทธาที่แตกต่างกัน ต่างมาอยู่ร่วมกันด้วยความเคารพในเสรีภาพทางศาสนาและเจตนารมณ์ในการทำความดีร่วมกัน เพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในพระนามของพระเจ้า
And as Americans, not only do we accept the faith of others and our call to serve others, but we also oppose those who target others for their faith, whether they be terrorists or governments that oppress religion for ideological reasons.
และในฐานะอเมริกันชน เราไม่เพียงแต่ยอมรับในศรัทธาของผู้อื่น และความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่น แต่เรายังต่อต้านบุคคลที่มุ่งเป้าไปยังผู้อื่นด้วยเหตุแห่งศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มก่อการร้ายหรือรัฐบาลที่กดขี่ศาสนาด้วยเหตุแห่งคตินิยมที่แตกต่างกัน
More than eight in ten people in the world today live where they cannot freely practice their faith.
กว่า แปด ใน สิบ คนของประชากรบนโลกนี้ อาศัยอยู่ในที่ที่เขาไม่สามารถที่จะนับถือศาสนาของตนได้อย่างอิสระ
Together, we must continue to defend the right of people everywhere to freely practice their religion.
เราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันปกป้องสิทธิของประชาชนทุกแห่งหนในการนับถือศาสนาของพวกเขาได้อย่างเสรี
This is a top priority for the United States. As Secretary Pompeo said at the July twenty nineteen Ministerial to Advance Religious Freedom, the protection of religious freedom is central to the Trump administration's foreign policy, and protecting this human right is an essential part of who we are as Americans. The ministerial was the largest religious freedom event of its kind in the world, with more than one thousand civil society and religious leaders and more than one hundred delegations invited.
นี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่สหรัฐให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ดังที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐไมเคิล ปอมเปโอได้กล่าวไว้ในการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าด้วยการส่งเสริมเสรีภาพทางศาสนาเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าการปกป้องเสรีภาพทางศาสนาเป็นแกนกลางของนโยบายการต่างประเทศของรัฐบาลทรัมป์และการปกป้องสิทธิมนุษยชนในเรื่องนี้ถือเป็นส่วนสำคัญของความเป็นชาวอเมริกันของเรา การประชุมระดับรัฐมนตรีในครั้งนั้นถือเป็นงานส่งเสริมเสรีภาพทางศาสนาครั้งใหญ่ที่สุดของโลก มีเข้าร่วมผู้เข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งพัน คน ซึ่งเป็นผู้นำภาคประชาสังคมและกลุ่มศาสนาต่างๆ ตลอดจนผู้เข้าร่วมประชุมอีกกว่า หนึ่งร้อย คน ซึ่งเป็นผู้แทนประเทศต่างๆที่ได้รับเชิญ
President Trump built on this landmark gathering by creating the International Religious Freedom Alliance on February fifth of this year to coordinate the efforts of government and civil society to advance the right of freedom of religion for all, including the right to not believe, and to protect religious minorities from persecution.
ประธานาธิบดีทรัมป์ได้สานต่อการประชุมครั้งใหญ่ครั้งนั้นด้วยการสถาปนาเครือข่ายว่าด้วยเสรีภาพทางศาสนาระหว่างประเทศขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อประสานความร่วมมือต่างๆระหว่างภาครัฐและภาคประชาสังคมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสิทธิแห่งเสรีภาพในการนับถือศาสนาแก่ทุกคนรวมทั้งสิทธิที่จะไม่นับถือศาสนาหรือความเชื่อใดๆและ สอง เพื่อปกป้องชนกลุ่มน้อยทางศาสนาจากการถูกกลั่นแกล้ง
Another group that addresses religious freedom in a way that I think is particularly relevant to Thailand is the International Contact Group on Freedom of Religion and Belief, which brings together a diverse group of nearly thirty countries and international organizations committed to protecting and promoting freedom of religion or belief in a more informal setting.
อีกกลุ่มหนึ่งที่ดำเนินการด้านเสรีภาพทางศาสนาในแบบที่กระผมเห็นว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับประเทศไทย คือกลุ่มผู้ติดต่อระหว่างประเทศว่าด้วยเสรีภาพในการนับถือศาสนาหรือความเชื่อ อันประกอบด้วยตัวแทนที่หลากหลายมาจากเกือบ สามสิบ ประเทศ รวมทั้งองค์กรระหว่างประเทศที่มุ่งมั่นที่จะปกป้องและส่งเสริมเสรีภาพในการนับถือศาสนาหรือความเชื่อ ซึ่งเป็นกลุ่มที่จัดตั้งขึ้นอย่างไม่เป็นทางการ
The International Contact Group on Freedom of Religion and Belief is co-hosted by Canada and the United States and meets regularly to discuss strategies to protect and promote freedom of religion and belief internationally. We look forward to welcoming like-minded countries that care about religious freedom to join the International Contact Group to advance its vital mission.
ผู้เป็นเจ้าภาพร่วมของกลุ่มผู้ติดต่อระหว่างประเทศหรือ International Contact Group นี้ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ว่าด้วยเสรีภาพในการนับถือศาสนาหรือความเชื่อได้แก่แคนาดาและสหรัฐ ซึ่งทางกลุ่มมีการประชุมอย่างสม่ำเสมอเพื่ออภิปรายยุทธศาสตร์ในการปกป้องและส่งเสริมเสรีภาพในการนับถือศาสนาหรือความเชื่อในระดับสากล พวกเรารอคอยที่จะได้ต้อนรับประเทศที่มีแนวคิดแบบเดียวกันที่คำนึงถึงเสรีภาพทางศาสนาเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มผู้ติดต่อระหว่างประเทศนี้เพื่อสานต่อพันธกิจที่สำคัญของกลุ่ม
I am proud to champion a value held dear not only by Americans, but by people of faith across the globe, including here in Thailand, where you have opened your doors and hearts to those of diverse faiths.
กระผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนรณรงค์สนับสนุนค่านิยมที่เป็นที่ยึดถือของทั้งชาวอเมริกันและผู้มีศรัทธาจากนานาประเทศทั่วโลกรวมถึงที่นี่แผ่นดินไทยที่ซึ่งท่านได้เปิดประตูและหัวใจต้อนรับผู้คนจากทุกๆศรัทธา
This year, Thailand celebrates the one hundred forty-second anniversary of the Edict of Religious Tolerance, announced by King Chulalongkorn in eighteen seventy-eight. The edict was in response to the work of Christian missionaries in Thailand at that time and was a major turning point in the definition of religion in Thailand. Because of it, Thais and foreigners of faith could continue their work together for the benefit of the Thai people.
ในปีนี้ประเทศไทยเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปีแห่งการประกาศพระบรมราชโองการว่าด้วยเสรีภาพในการนับถือศาสนาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ขออภัยค่ะ รัชกาลที่ห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด โดยพระบรมราชโองการดังกล่าวมีขึ้นเพื่อตอบสนองงานของผู้เผยแพร่ศาสนาคริสต์ในประเทศไทยณเวลานั้นและเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของนิยามศาสนาในประเทศไทย ด้วยพระบรมราชโองการนี้ชาวไทยและชาวต่างประเทศจากทุกศรัทธาจึงสามารถดำเนินงานของพวกเขาต่อไปได้เพื่อประโยชน์ของชาวไทย
A part of the Edict of Religious Tolerance says that whoever wishes to embrace any religion, after seeing that it is true and proper, is allowed to do so without any restriction, and that the responsibility rests on the individual. This is a powerful ideal and was quite forward-looking at the time. Since then, every constitution of Thailand has recognized religious freedom.
ความตอนหนึ่งในพระบรมราชโองการว่าด้วยเสรีภาพในการนับถือศาสนา กล่าวว่า ผู้ใดเห็นว่าศาสนาใดจะถูกต้อง ก็ถือตามชอบใจของผู้นั้น ผิดถูกก็อยู่แก่ผู้ที่ถือศาสนานั้นเอง แนวคิดนี้เป็นอุดมการณ์ที่ทรงพลังและล้ำสมัยในเวลานั้น หลังจากนั้นเป็นต้นมาจึงมีการรับรองเสรีภาพในการนับถือศาสนาในรัฐธรรมนูญทุกฉบับของประเทศไทย
This respect for religious freedom and individual responsibility is a value Thais and Americans share and cherish, and it has made our two countries stronger and better.
การเคารพในเสรีภาพทางศาสนาและความรับผิดชอบส่วนบุคคลนี้เป็นค่านิยมร่วมและเป็นที่เชิดชูของทั้งชาวไทยและชาวอเมริกัน และเป็นค่านิยมที่ทำให้เราทั้งสองชาติแข็งแกร่งและดีขึ้นกว่าเดิม
Now turning to those of you assembled here today, I commend those of you that are preparing to travel overseas to serve in the numerous Thai Buddhist temples around the world, including over one hundred Thai temples in the United States. This is not an easy calling. You have had to learn a new language, and you will have to adapt to living in a new country and culture.
สำหรับทุกท่านที่มาชุมนุมร่วมกันณที่แห่งนี้ กระผมขอแสดงความชื่นชมที่ท่านเตรียมการที่จะเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อปฏิบัติกิจในทางพระพุทธศาสนาในวัดไทยหลายแห่งทั่วโลก ซึ่งรวมถึงวัดไทยกว่า หนึ่งร้อย แห่งในสหรัฐ ภารกิจนี้ไม่ใช่งานที่ง่ายเลย นอกจากท่านจะต้องเรียนรู้ภาษาใหม่แล้ว ท่านยังต้องปรับตัวเพื่อให้สามารถอยู่ในวัฒนธรรมใหม่ได้อีกด้วย
Some of you may even be lucky enough to experience snow for the first time.
และบางท่านอาจจะโชคดีได้เห็นหิมะเป็นครั้งแรกอีกด้วยครับ
You should be proud of your dedication and hard work.
ท่านควรที่จะได้ภูมิใจกับการอุทิศทุ่มเทและการทำงานหนักของท่าน
Our diplomats at the embassy are familiar with the process of learning and adapting to new cultures. We know the joys of meeting new people and being accepting of new beliefs.
เจ้าหน้าที่การทูตของเราที่สถานทูตคุ้นเคยกับกระบวนการในการต้องเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ๆ เราทราบดีถึงความสุขจากการได้พบเจอคนใหม่ๆ และการได้น้อมรับความเชื่อใหม่ๆ
I hope you will see the best of America, that you will experience the kindness and compassion that Americans are known for.
กระผมหวังว่าท่านจะได้พบแต่สิ่งที่ดีที่สุดที่อเมริกามี รวมทั้งความใจดีและความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อันเป็นคุณลักษณะเด่นของชาวอเมริกัน
I hope you will have the opportunity to experience interfaith community with other faith leaders, that you can share your faith and work side by side with others to achieve positive results.
กระผมหวังว่าท่านจะได้มีโอกาสได้พบกับผู้นำกลุ่มศาสนาต่างๆ และสามารถเผยแพร่ศาสนาของท่านให้เป็นที่รู้จัก ตลอดจนทำงานร่วมกับผู้อื่นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์
I hope you'll get the opportunity not only to work together, but also to share a meal and socialize with Americans.
ก็ผมหวังว่านอกจากจะได้ทำกิจกิจต่างๆร่วมกันแล้ว ท่านจะได้มีโอกาสฉันภัตตาหาร และพบปะพูดคุยกับนักบวชชาวอเมริกันอื่นๆอีกด้วย
And I hope you come to love America as much as I have come to love Thailand. Thank you.
สุดท้าย สุดท้ายนี้กระผมหวังว่าท่านจะชอบอเมริกาเหมือนอย่างที่ผมชอบประเทศไทยครับ กราบขอบพระคุณและขอนมัสการด้วยความเคารพ
Thank you very much.
การนับถือศาสนาและการปฏิบัติตามหลักการของศาสนาหลักคำสอนของผู้นำศาสนานั้นเราจะปฏิบัติอย่างไรเป็นเรื่องเฉพาะตนครับ ที่สำคัญก็คือการปฏิบัตินั้นจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่น เป็นปัจจัยสำคัญครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับ ผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเชื้อข้าได้ยนต์ ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทอง เรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่า